ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Kaiju Universe กันนะครับผม
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เอ่อใช่ครับแต่
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ
City Simulator
อ่า ผมคือ
King Gorilla
ผมจำศีลนานไปหน่อยตัวแข็งขยับไม่ได้ <laughs> เออ กระโดดได้อย่างเดียว นี่เนี่ย นี่เนี่ย มีพลังอะไรบ้างเนี่ย สำรวจพลังก่อน ทำไมไม่เห็นมีพลังอะไรเลยอะ เฮ้ย มีเสียง เฮ้ย มีเสียงสมจริง คนนี้เป็น Burning Burning Water เหรอ
อืม
หนูเป็นภาคไหนครับ
หนึ่งสี่พูดผิดครับเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองหนึ่งผสมกัน
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอื้ออะอะ ฉันแข็งแกร่งมาก ตัว ตัวแข็งเลย
แต่ <laughs> ผม
ใครตาย
เดี๋ยวผมเลือกก่อน คิดออกแล้วว่าจะเป็นใคร
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครบ้าง ตาย เป็นใครดี
อืม
ตัวอะไรขยับสมจริงหน่อย
ไม่นะสว่าง
minus seven minus two ตลก อะ ตัวเล็กนิดเดียว
เอ๊ะ
โธ
คุณแค่ห้าสิบเมตรผมร้อยเมตร
่ หลอกผมอ่ะ
<laughs> แต่ไม่นะสวัน
นี่เนี่ยงับเลย งับเลย งับ งับ งับ
<laughs>
งับ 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 งับ
คุณชนะผมไม่ได้อยู่ดี
ไม่ คุณเบอร์นิ่งภาคไหนเนี่ย
อันอันนี้คือ Burning ของ New Empire
นี่เนี่ย นี่เนี่ย กัดเลยนี่เนี่ย โอ้โห โอ้โห แย่ อ่า นี่ เอาระบบเบสไปเลยจะหนีไปไหน
ไม่โดน ไม่โดน
นี่แน่
ไม่โดน
โอ้ย Atomic Base ผมอลังการสุดๆ อ่า อ่า อย่านะ อย่านะ ปีนหอคอยโตเกียวเล่นดีกว่า ปีนได้ไหม โอ้ยติด ติดหอคอยโตเกียว เดี๋ยว ออกได้ละ อ้าว เป็นไรอ่ะ
ตาย
อาร์ ไอ พี ถล่มเมือง อ่า โอ้ ไปไกลมาก
หล่อเล่นนะผมอัพพลัง
ใครเนี่ย นี่ไง ตึง ตึง เดี๋ยวคุณดูตอนปล่อยพลังผมนะ
โอเค
สมจริงมาก ค่อยๆ ไล่ทีละอัน แล้วก็นี่เลย อ้า แล้วก็เมืองระเบิดตู้ม เห็นไหม อลังการกว่าคุณอีก
หมดพลังขอหลับก่อน
จะไปไหน มี มีตอนหลับด้วยเหรอ
เจ็ด
เฮ้ย นี่เนี่ย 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 งำ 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 กินไส้ อืม ไม่มีแรงเลยเพื่อน งั้นเอาอันนี้ไป ชึบ ชึบ ชึบ
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
นี่แน่
ไม่โดนหรอกอ่ะ
นี่แน่
ไม่โดน ไม่โดน
ระเบิดตุ้มเลย
โอเค ยิงมาที
ต้องชาร์จกันไหม ขึ้น ขึ้นไปบนตึกจะได้สูงพอๆกัน นี่ อึ๊บ นี่ ตายเลยเหรอ เย
โอเคโอเคโอเค
้ ผม
รอเล่นนะผมไม่ตาย ผมแค่พลังลดลง เฉยๆ
King of Monster ตัวจริง ผมสูงเท่าคุณแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดูให้ดีพลังผมมา ชึบ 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 จะไปไหน
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
นี
ไม่โดน ไม่โดน
่
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
พลังไปไกลถึงสุดขอบโลกเลย
ไม่โดน รัศมีมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น มันมีตรงจุดสุดอยู่ครับ
คุณดูไม้คุณดูไม้
โอเค
ปล่อยญี่ปุ่นแต่ไปโดนอเมริกา สุดยอด
โอเค ยิง
นี่ ดูสิดูดู นู่น อลังการ
อันแค่ อันนี้คือตรงจุดที่ระเบิด อันที่ผมยืนอยู่เนี่ย แค่ชายหาดเอง
นี่ เอาไปเลย ใส่พุง ทะลุพุงไปเลย ฮ่าฮ่า โอ้ย งำ นี่ไง งำ งำ ตายไหม ตายไหม เย้ ผมชนะ
ฮึมฮึม
ไปสำรวจเกาะอื่นบ้าง
ฮึม ฮึมฮึมฮึมคุณลืมผมเหรอ
ผมหาเกาะก่อน มีอะไรน่าสนใจบ้าง คุณเป็นชินเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ไฟดิสโก้ ขอมา
เดี๋ยวผมจะเปิดเพลง
ขอมาดูที่อาบน้ำกัน
เดี๋ยวจะเปิดเพลง
เปิดเลย โอ้โห เพลงมัน ผมเต้นได้ไหมเนี่ย ผมเต้นได้ไหมครับ
ได้ พูดผิดครับ
ไหนท่าเต้นผมมีไหม
ถ้าเต้น ถ้าคุณจะเต้นให้คุณพิมพ์คำว่า slash slash e dance ไม่กด <laughs> พูดผิดครับ เออ ให้คุณกด ให้คุณกดปุ่ม
หืม
ให้คุณกดปุ่มกระโดดค้างไว้
เย่เย่เย่
อีกท่าเต้นหนึ่งนั่นก็คือ slash e dance slash e dance
เต้นเลย
คุณตาย
ไม่โถ่
ผมเจอตัวละครใหม่ที่เต้นได้ครับ
ใครครับ
ของ
เออ
ผมอยู่ที่ Skull Island slash e dance นี่
เยอะโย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 
slash e shrug
คืออะไร
slash e s h R U G slash e dance สอง ท่าเต้นอีกท่าเต้นหนึ่ง
อืม เป็นแบบชิวๆ
อีก ท่าเต้นหนึ่ง slash e point slash e dance สาม slash e dance เฉยๆท่าเต้นนี้ตลกสุดแล้ว โอเคท่าเต้นนี้ตลกสุดแหละ นี่ท่าเต้นนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกทีทีที slash e dance เอาเอาทีนะ เต้น โอเคมาแล้ว
ยังไง
นี่ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้มัน โอ้เพลงมันจริงๆโอ้เย่เย่โยโยเย่เย่ โยโยโยอ้าวเดินแล้วหลุดเลย อ้าแสบจัง มีท่าอะไรสู้บ้าง ทำไมผมตัวแข็งอ่ะ ไม่มีท่าเลยเหรอ ทำไมขยับไม่ได้เลย คองเดินไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
<laughs> แช่แข็งนานไปหน่อย ผมจะขึ้นตึกผมจะขึ้นตึก ผมเห็นตึก Empire State ไม่ได้ ผมอยู่บนตึกสูงแล้วโอ้สูงจัง ถ้าตกตึกมาเป็นไงรู้ไหม
แต่
ตาย
ต่อไปก็ซิล่าตกตึกบ้าง เอาให้รอบนี้ให้คุณ
หืม
สกอลคอลเลอร์
<laughs>
โอเครอบนี้ผมจะขึ้นตึก
ยังไง
อย่างนี้ นี่ โอเคครับ เอาที รอบนี้ถ้าผมขึ้นตึกผมจะตาย เดี๋ยวขึ้นไปนะ
จะขึ้นไปทำไมเพื่อน
ผมมีจีเซลไม่ต้องกังวล
โอเค
ผมตาย
เนี่ยโธ่น่าสงสาร
โอเค ต่อไปเมกาสู้กับหนึ่งสีบ้าง โอเค เดี๋ยวยิงนะ โอเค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 เดี๋ยวกดปึ๊บ
ใครตัวใหญ่จัง
เอิร์ธ
โอ้โหใหญ่จริง
ขุดตาย
ไม่
ต่อไป
เอาใครดี
อืม ขอหาก่อนใช้บ้านที่ยังไม่ได้ใช้ เอ่อ โอเคเคต่อไปให้ให้คุณ โอเคเคเคอันที่ไม่ได้ใช้คือ burning ครับ
อืม
โอเค คุณใช้อาวุธที่คุณมีก่อน เทส
ชึบนี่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 
โอเค กดกดต่อ
ตายเลย โอ้พลังเบอร์นิ่งมาแล้ว นี่เห็นว่าค่าด้วยสมจริงมาก มีพลังเยอะ นี่ โอ้โห อลังการ
ผมจ่าย
เย้
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มีเต้นเลย
เทสก่อนสิ slash e dance ไม่มี มีแต่ท่าเต้นนี้
<laughs> บ๊าย
บ๊ายบาย